English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X ชุดนี้มันคับๆหรือเปล่าคะเนี่ย This dress is very fit. เอ๊ะเสื้อคับเท่ากับ fit หรือเปล่านะ ความจริงแล้ว fit เท่ากับพอดีพอดี หรือว่าเข้ากันได้ดีนะคะ เช่น The dress fits you well. The dress fits you well. โอ้โห ชุดนี้เนี่ยเข้ากับคุณมาก ดี ถ้าจะบอกว่าคับ ฝรั่งเขาใช้คำว่า tight tight คับค่ะ เช่น The sneakers don't fit me. They are too tight. รองเท้าผ้าใบคู่นี้เนี่ยไม่พอดีค่ะ too tight คับไปแน่นเชียร์ส่วนคำว่าหลวมเนี่ยเขาใช้ loose ค่ะ loose ก็คือหลวมนะคะ The glasses are too loose. แว่นตาหลวมไปค่ะ I need a new pair that fits my face. อยากจะได้แว่นใหม่ที่มันพอดีกับหน้าค่ะ สรุปว่า fit ก็คือไม่คับไม่ fit แต่แปลว่า
พอดีพอดี อย่าเผลอใช้ฟิตผิดกันนะคะ
ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ